สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายครับ วันนี้บรรยากาศ อากาศร้อนๆครับ หลังจากฝนตกมาหลายวันนะครับ อันนี้เราก็เอาตัวเมียลงครับ รอผสมนะครับ อันนี้เป็นบ่อผสมนะครับ บ่อเมตรนะครับ ตัวเมียเราใช้3-4ตัวนะครับผม แล้วก็จะตัวผู้ใส่2ตัวนะครับ ไซโลนะครับ ไอ้พวกนี้ก็เป็นหนูคอนโดนะครับ เอาไว้แยกคลอดเดียวนะครับ ไปขุนรวมนะครับ ส่วนคอนโดฝั่งนี้ก็ ขุนแต่ละรุ่นนะครับ บ่อไซส์เมตรนะครับ บ่อไซส์เมตรไซส์อะไรนะครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้ครับ เราขุนไซโลไว้นะครับ ขุนไซโลไว้นะครับ นี่ไซโลนะครับ เราส่งนะครับ เอากระดาษหมายไว้นะครับเนี่ยครับอันนี้เขากินอาหารนะครับ ไซโลส่งนะครับ ลูกค้าสั่งนะครับช่วงนี้ลูกค้าสั่งตัวไซโลเยอะนะครับ อันนี้ก็ไซโล อันนี้กำลังจะเอาลงไว้คลอดแยกคลอดเดียวนะครับ เอาหญ้าอะไรใส่นะครับ อันนี้ก็เลี้ยงแบบเลี้ยง1 ต่อ 1ก็มีนะครับ เลี้ยง1 ต่อ 1แยกคลอดเดียวแล้วก็ขุนไซโลส่งนะครับ ตอนนู้นก็เลี้ยง1 ต่อ 2 ต่อ 3นะครับหนูเผือกนะครับ ก็ทดลองเลี้ยงไปเรื่อยๆครับนะครับ ไม่มีสูตรตายตัวนะครับสำหรับที่ฟาร์มผมนะครับผม ครับ ปรับปรุงวิธีการเลี้ยงนะครับ รูปแบบใหม่ๆนะครับ ระบบน้ำก็อัตโนมัตินะครับ ใช้แบบลูกลอยนะครับ จุกน้ำก็ใช้เป็น ถ้าเป็นกรงก็ใช้เป็นจุกน้ำทองเหลืองนะครับ ถ้าเป็นบ่อพวกนี้ผมจะใช้เป็นหัวน้ำหมูนะครับ หมูเล็กลูกหัวเล็กนะครับผม ห้องหนึ่งผมก็ใส่จุกน้ำ3อันนะครับ ทำเป็นท่อระบายน้ำขนาดนิ้วนะครับท่อระบายน้ำนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นจุกน้ำทองเหลืองนะครับ เดินสายยางไปนะครับผม อยากมาดูงานที่ฟาร์มยินดีต้อนรับนะครับ ไม่ซื้อไม่ว่ากันเนาะ มาดูงานได้ฟรีครับนะครับผม สอบถามปรึกษากันได้นะครับ ไม่ซื้อไม่ว่ากันนี่ตัวไซโลโลกว่านิดๆนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน นะครับ บนนะครับ กินแล้วก็นอนครับนะ คุณมันหมูครับ กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนนะครับผมนะครับ มาดูงานมาดูวิธีการเลี้ยงแบบ ยุคใหม่นะครับ ผมก็ทำฟาร์มรูปแบบใหม่นะครับ เน้นใช้เทคโนโลยีแบบง่ายๆเข้ามาใช้นะครับ หลังคาก็ เป็นฉนวนกันความร้อนนะครับ หลอดไฟก็เป็น LED นะครับ ประหยัดไฟเนาะ แล้วก็ใช้โซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ ค่าไฟ0 บาทนะครับ ผม ผมก็ใช้ระบบกล้องวงจรปิดทั่วฟาร์มนะครับฟาร์มผมก็ติดกล้อง5ตัวนะครับ ส่วนมากผมไม่ค่อยได้ลงมานะครับผมอยู่ในบ้านในห้องนะครับ ผมก็ดูเหตุการณ์อะไร ในฟาร์มได้โดยที่ผมไม่ต้องลงมานะครับ ผมก็ดู ผ่านกล้องผ่านอะไรนะครับ เดี๋ยวหลังให้หลานเช็คหนูเช็คอะไรนะครับ เตรียมลงผสมนะครับอันนี้บ่อขนาด1 เมตรนะครับผม เอาตัวผู้ลง2 ตัวตัวเมียลง4 ตัวนะครับ ให้มันช่วยกันนะครับ เอาลง20-25 วันแล้วก็ เช็คนมดูแล้วก็แยกคอดนะแยกคอดก็เป็นกระถางนี้ครับเป็นกระถาง เป็นกระถางไว้ข้างบนนะครับ เอาหญ้าเอาอะไรใส่ให้เขาปิดลงปิดรูนะครับ ผม อยากมาดูงานยินดีต้อนรับนะครับผม ปรึกษา การเลี้ยงหนูได้ฟรีนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ก็ถ้ามีประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ ฝากติดตามฟาร์มเล็กๆนะครับ ของผู้พิการด้วยนะครับผม แต่คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ